บ่อเกิดแห่งบุญกุศล ก็คือการสร้างโรงพยาบาล
เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้
โครงการก่อสร้างโรงพยาบาลเขตสายไหม ถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับประชากรเขตสายไหมกว่า สองแสนเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก คน ประธานดำเนินการก่อสร้างโดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวิหาร สำหรับความคืบหน้าโครงการ ก่อสร้างประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการในส่วนหาระดับหาลาย ขอบเขตอาคาร เดินท่อน้ำดีน้ำเสีย ระบบสุขาภิบาล ทำลูกปูนรองรับเหล็กเส้น ผูกเหล็กเส้น สอง ชั้น ข้ออ้อย เอส ดี สี่สิบ ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร งานก่อสร้างพื้นเร่งงานผูกเหล็กเส้น สอง ชั้นเพื่อเทปูน ในที่ดิน ยี่สิบห้า ไร่ บริจาคโดยคุณบุษราคัมเพชรคล้าย ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน โรงพยาบาลเขตสายไหม เป็นบุญจริงๆนะครับ
บ่อเกิดแห่งบุญกุศล ก็คือการสร้างโรงพยาบาล แห่งปัญญาก็คือสร้างโรงเรียน บัดนี้ อาตมาภาพได้เป็นผู้นำ ในการสร้างโรงพยาบาล ที่เขตสายไหม ญาติโยมทั้งหลาย จะได้ร่วมกัน ร่วมกันตามกำลังที่เราจะทำกันได้ ให้งานการก่อสร้างนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเอง เพื่อจะได้เป็นสาธารณกุศล เป็นสาธารณสงเคราะห์สำหรับผู้ที่เจ็บป่วย